หวดเข้าไปก้านคอ ถีบยอดหน้า หมัดเต็มๆเหนือ สนับสนุนโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สีวันนี้เราย้อนไป 26 กรกฎาคม 2558 ครับเป็นมวยปูนเสือดูเลยครับ ตัวที่ 15 รอบรองชนะเลิศใครชนะเข้าชิงชนะเลิศเพราะฉะนั้นนี่แหละครับเตะกันมันๆอย่างนี้กางเกงสีแดงเฉียบขาดป.พงษ์สว่างดูดิครับแม่นี่กางเกงสีแดงเมื่อ 8 ปีแล้วครับหน้าตาอย่างนี้โดนสับศอกเฉียบขาดเป็นนักชกจากอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูวันนั้นเจอศึกหนักครับวันมีโชคภูหงษ์ทองนักชกอีสานด้วยกันจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ดูดิครับเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่แล้วก็อาวุธหนักๆด้วยกันนี่แหละครับสับศอกเฉียบขาดเป็นมวยไฟเตอร์ถอยหลังไม่เป็นโอ้โหแต่ว่าวันมีโชคดีแข้งยาวๆถีบหน้านี่อาวุธหลักเลยครับแต่มวยจังหวะฝีมือศอกคมนะครับเล่นในแล้วก็ กระแทกกันไปแล้วก็ถอยหลัง เสียบแล้วถอยหลังนี่เป็นจังหวะโชกเลยครับอ้าวยังเป็นฝ่ายเดินก็ไปหาครับเฉียบขาดเฉียบขาดเป็นมวยเปิดเกมเดินเข้าไปใส่สาวหมัดครับขณะที่โอ้ทางด้านของวันมีโชคนั้นก็ตั้งเลยครับตั้งการสูงรู้ว่าคู่ต่อสู้ก็คือเฉียบขาดนั้นมีหมัดดีอ้าวรำโอ้โหวันนั้นอาจารย์ยงศักดิ์ณสงขลาครับเป็นกรรมการบนเวทีแยกออกมาถีบอีกแล้วครับถีบหน้าโอ้โหหมดยกครับต่างฝ่ายต่างชูมือมั่นใจมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สี ลูกนี้ครับอูทัดมาลาก้านคอโดนสวนได้หมัดแต่ว่าวืดไปแต่ว่าลูกนี้ครับหูปลายคางเลยครับแล้วก็ถีบยอดหน้ากลับมาชมกันต่อครับ3 ยกผ่านเกมดุครับอีสานเจออีสานใครชนะเข้ารอบชิงชนะเลิศเพราะฉะนั้นนี่แหละครับต้องอัดกันหนักๆมีอะไรใส่ให้เต็มๆเฉียบขาดเฉียบขาดโอ้ยเป็นมวยหมัดครับแต่ว่าเป็นรองเล็กน้อยต้องเดินใส่ขณะที่วันมีโชครู้ครับว่าเฉียบขาดนั้นมีหมัดดีก็ยกกาสูงจับหมุนแล้วครับหมุน 1 2 3 4 5 6 7ไม่ลงครับโอ้ยนี่แหละครับเป็นมวยชิงไหวชิงพริบครับมวยจังหวะฝีมืออย่างวันมีโชคมวยปูนเสือตัวที่ 15ถีบไว้การไว้ลูกเขาต่อสู้ต้องใช้หมัดต้องเตะกันแล้วครับเอาแล้วครับว่าเฉียบขาดใช้หมัดเสียบเอามากะว่าเอาให้ลงให้ได้ครับเฉียบขาดดูดิโอ้ใช้หมัด1 2 3 4 5เป็นชุดเลยครับสาวใส่เป็นชุดโอ้ยพายุหมัด แต่ว่าวันมีโชคแกไม่นะครับเนี่ยหมดยกอันนี้โอ้แลบลิ้นหลอกมาดูกันต่อยกที่ 5ยังเป็นฝ่ายวิ่งเข้าสาวมาใส่แม่ยานีบหมัดเอาดิครับเอามาคัดโอ้ทุกรูปแบบครับมีหมัดนี้ต้องใส่ขณะที่วันมีโชคนี่ถอยหลังถอยหลังตั้งการสูงยับไว้ถีบหน้าอีกแล้ว โอ้ฝีมือจริงๆโกรธนะครับเฉียบขาดโอ้จะเอาศอกฤาษีบัตรหมดยาเลยวิ่งเข้าไปหาฝ่ายหนึ่งวิ่งเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งวิ่งถอยหลังโอ้หมัดลูกนี้ อ้าวฟันกันยางหลุดแล้วครับอ้าวมาต่อยอัดกันต่อยังอัดกันต่อครับอาจารย์ยงศักดิ์บอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนมาฟันกันยางของใครหลุดอ้าวฟันกันยางของเฉียบขาดครับหลุดต้องเอาให้โอ้นี่ครับ มาใส่ฟันกันยางล้างก่อนล้างก่อนแล้วก็ใส่ใหม่อ้าวมาดูกันต่อยังวิ่งเข้าไปหาครับสุดท้ายหมดยก โอ้โหเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างสนุกเลยครับวันมีโชคผ่านเข้าชิงชนะเลิศครับมวยปูนเสือตัวที่15ไปพบกับยอดเพชรแปงกองปราบครับในรอบชิง มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สี จังหวะนี้ครับหมัดโอ้โหดูหน้าดิครับแม่ไม่บอกบุญไม่รับเลยครับแล้วก็ลูกนี้ทีบครับวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ